เปิดกระบะไม้ชำหน่อที่ปิดฝาไว้นะคะ ปกติจะปิดไว้แบบนี้ ไม่ได้เปิดมาน่าจะ3วันนะคะ3วันที่แล้วว่าเปิดรดน้ำต้นไม้ แล้วสภาพนี้ เนี่ยคิดว่าจิ้งเหลน น่าจะวางไข่ เพราะก่อนหน้านั้นที่เจอเปิดมาก็จะเจอจิ้งเหลนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวอวบเลย เดี๋ยวมาดูกัน ก็รื้อปลูกใหม่ไม่เป็นไร เขาเพาะง่ายนะคะ เขาชำง่าย เป็นพวกหน่อจากไม้รากไม้เมล็ดต่างๆ ปกติอาจจะเห็นจิ้งเหลนชอบอยู่กระบะนี้ แต่กระบะนี้ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เลอะเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องปลูกใหม่เป็นบางต้น แต่กระบะเนี้ย ต้องปลูกใหม่เยอะเลย แต่ไม่เป็นไรเขา น่าจะรอด อาจจะชะงักการเจริญเติบโตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรในดินหรือเปล่า อุ้ย เราเจอมนุษย์ต่าง ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว เราเจอไข่ไดโนเสาร์แล้วนะคะ ไข่จิ้งเหลน มีฟองเดียวเองเหรอ ปกติจิ้งเหลนเขา อุ้ย แล้วคือยังไง แล้วเราจะบาปไหม แล้วเราจะเอาไข่เขาไปไว้ ถ้าเราเอาไข่เขาไปไว้แบบ ในกระถางอื่นได้ไหมอ่ะ 3ฟอง จิ้งเหลนนะคะ ไม่น่าจะใช่งู นี่ เดี๋ยวเราต้องปลูกใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายไข่ไปไว้ที่กระถางอื่น สรุปเปลี่ยนใจนะคะ เอาไข่ไว้ที่เดิมแล้วย้ายต้นไม้ โอ้ยตาย เอาไข่ไว้ที่เดิมค่ะ เราย้ายต้นไม้เราดีกว่า เพราะว่าเผื่อแม่เขากลับมานะคะ เขาก็จะมา กลิ้งมาคลุกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้นไม้เราก็จะ หลุดลุ่ยเหมือนเดิม ให้เขาอยู่ไปแล้วกันค่ะ เรายอมถอยดีกว่านะคะ